ปัญหาที่ทำให้กิจการต้องปิดตัวลง และต้องลดพนักงานนั้นมีหลายสาเหตุ ทั้งจากปัจจัยภายในและภายนอกองค์กร โดยหลักๆ แล้วสามารถแบ่งได้ดังนี้ สาเหตุที่ทำให้ปิดกิจการ ปัญหาทางการเงิน ขาดสภาพคล่อง เงินทุนไม่เพียงพอ เป็นสาเหตุอันดับต้นๆ ของการปิดกิจการ โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็ก การบริหารจัดการเงินสดไม่ดี การไม่มีเงินทุนหมุนเวียนเพียงพอทำให้ไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ขาดทุนสะสมหรือผลประกอบการไม่ดี หากธุรกิจมีรายรับน้อยกว่ารายจ่ายอย่างต่อเนื่อง และไม่มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัว ก็จำเป็นต้องปิดกิจการเพื่อหยุดการขาดทุน ไม่มีการวางแผนทางการเงินที่ดี ไม่มีการคำนวณต้นทุนที่แท้จริง ไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ทำให้ไม่ทราบสถานะทางการเงินที่ชัดเจน และตัดสินใจผิดพลาด ปัญหาด้านการบริหารจัดการ ขาดประสบการณ์ความรู้ในการทำธุรกิจ ผู้ประกอบการขาดทักษะในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นการตลาด การขาย การบัญชี หรือการบริหารคน ไม่มีเป้าหมายและแผนธุรกิจที่ชัดเจน ทำให้การดำเนินงานสเปะสปะ ไม่มีทิศทาง และไม่สามารถปรับตัวตามสถานการณ์ได้ การจัดการไม่ดี ไม่มีการติดตามการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมผู้บริโภค หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ทำให้ธุรกิจล้าหลังและแข่งขันไม่ได้ ปัญหาภายในองค์กร เช่น การทุจริต การจัดการสต็อกสินค้าไม่ดี ปัญหาจากสภาพแวดล้อมภายนอก การเปลี่ยนแปลงของตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภค การแข่งขันที่สูงขึ้น เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ธุรกิจต้องปรับตัวอยู่เสมอ หากปรับตัวไม่ทันก็อาจล้มเหลว คู่แข่ง การไม่ระวังคู่แข่ง หรือไม่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้ วิกฤตเศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติ โรคระบาด เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเหล่านี้อาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อกำลังซื้อ การผลิต และการดำเนินธุรกิจ กฎระเบียบหรือนโยบายของรัฐบาล การเปลี่ยนแปลงของกฎหมายหรือนโยบายที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ สาเหตุที่ทำให้ลดพนักงาน เลิกจ้าง หรือปลดออก การลดพนักงานอาจเกิดขึ้นจากสาเหตุเดียวกับการปิดกิจการ หรือเกิดจากปัจจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารทรัพยากรบุคคลโดยตรง เหตุผลทางเศรษฐกิจหรือธุรกิจ ผลประกอบการไม่ดีขาดทุน ธุรกิจประสบปัญหาทางการเงินจำเป็นต้องลดค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านบุคลากร ซึ่งเป็นต้นทุนที่สูง การปรับโครงสร้างองค์กร มีการควบรวมกิจการ ปรับแผนการดำเนินธุรกิจ หรือเปลี่ยนกลยุทธ์ทำให้บางตำแหน่งงานไม่จำเป็น การนำเทคโนโลยีมาใช้แทนแรงงานคน เช่น การใช้ระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์ หรือ เอ ไอ เข้ามาทำงานแทนพนักงาน กำลังซื้อถดถอย ส่งผลให้ยอดขายลดลง ธุรกิจต้องลดกำลังการผลิตและลดพนักงาน ไม่มีงานให้ทำเพียงพอ ธุรกิจไม่มีปริมาณงานที่สอดคล้องกับจำนวนพนักงานที่มีอยู่ เหตุผลที่เกี่ยวข้องกับพนักงานแต่ละคน ประสิทธิภาพการทำงานต่ำกว่ามาตรฐาน พนักงานไม่สามารถทำงานได้ตามที่คาดหวัง หรือไม่มีทักษะที่จำเป็นสำหรับตำแหน่งนั้นๆ การละเมิดกฎระเบียบ นโยบายของบริษัท เช่น ขาดงานหรือมาสายเป็นประจำ ทุจริต สร้างความเสียหายให้บริษัท ฝ่าฝืนข้อบังคับอย่างร้ายแรง ปัญหาด้านทัศนคติหรือความสัมพันธ์ ไม่ให้ความร่วมมือกับทีม สร้างความขัดแย้ง ประพฤติไม่เหมาะสม เช่น การเปิดเผยข้อมูลลับของบริษัท โดยสรุปแล้ว การปิดกิจการและการลดพนักงาน มักเป็นผลมาจากปัญหาทางการเงิน การบริหารจัดการที่ไม่ดี และการไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมภายนอกได้ทันท่วงที รวมถึงปัญหาด้านประสิทธิภาพ หรือพฤติกรรมของพนักงานเอง